สื่อสำนักข่าวของสปปลาวแห่ตีข่าว เกียมต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยที่จะเข้ามาท่องเที่ยวประเทศลาวในวันหยุดยาว และวอนคนลาวอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวหลังสังเกตจากสถิติพบว่านักท่องเที่ยวไทยที่เข้ามาเที่ยวลาวไล่ลดลงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาและที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าลาวก็พบกับความเจ็บปวดจากทัวร์ศูนย์เหรียญของนักท่องเที่ยวจีนจนต้องฮ้องหานักท่องเที่ยวไทยเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งและไปฟังนำกัน ประเทศไทยจะมีวันหยุดราชการยาวอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมหาวันที่สองเดือนสิงหาปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นวันหยุดยาวล้นถึงหกวันเลยเพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบของไทยโดยหลังจากที่สื่อลาวได้ฮู้ว่าไทยจะมีวันหยุดยาวก็พากันรายงานข่าวให้คนลาวเกียมต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยและห้ามเอาเปรียบพวกเพิ่นเพราะว่านับแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานักท่องเที่ยวไทยแม่นลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งด้วยปัจจัยหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นความอิ่มโตของนักท่องเที่ยวการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวของภาคบริการในประเทศลาวและลามาประธานมวยลาวเป็นต้นเมื่อเฮาเบิ่งจากกราฟนี้จะสังเกตเห็นว่าเส้นสีฟ้าอ่อนนี่แม่นเป็นกราฟแสดงถึงจำนวนนักท่องเที่ยวไทยที่เข้ามาเที่ยวประเทศลาวในระยะหกเดือนต้นปี สองพันยี่สิบสาม เฮาจะสังเกตเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวไทยแม่นลดลงบาทเดียวในเดือนกุมภาจากที่เดือนมังกรนักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวประเทศลาว หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคนแต่ว่าในเดือนกุมภามีนักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวประเทศลาวเพียง เก้าหมื่น กว่าคนเท่านั้นเอิ้นได้ว่าลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเลย หลังนั้นจึงบ่แปลกใจ ว่าเป็นหยังบรรดาสื่อสำนักข่าวในลาวจึงพากันรายงานข่าวให้คนลาวเกียมต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยด้วยไมตรีจิตและห้ามเอาเปรียบพวกเพิ่นคือกับครั้งที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่นเพจแอโดลาวไล่มีการโพสต์ไว้ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ว่า เกียมต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวประเทศด้วยการเป็นเจ้าภาพที่ดีและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้ประทับใจและเพิ่นได้มีการเขียนข้อความใส่ในรูปภาพว่าวันหยุดยาวของไทยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมหา สอง สิงหาปี สอง พันยี่สิบสาม รวมเป็นหกวัน ภาคท่องเที่ยวลาวกะเกียมฮับฮองนักท่องเที่ยวหลายหน่อยส่ำใด และในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เพจโทรโข่งก็ได้โพสต์ว่าบ่ควรเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพที่ดีบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเท่าเทียมบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเพื่อให้พวกเขาประทับใจและกลับมาเที่ยวประเทศเฮาอีกครั้งขอให้ประชาชนลาวเฮาทุกคนเป็นหูเป็นตาบ่ให้กลุ่มคนฉวยโอกาสเอาเปรียบคนอื่นใด และย้อนกลับไปตอนวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม สำนักข่าวเดอะลาวเทียนไทม์ของลาวเคยรายงานว่าบรรดาผู้ประกอบการและแม่ค้าพ่อค้าภายในนครหลวงพระบางแม่นกำลังประสบปัญหากับทัวร์ศูนย์เหรียญของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีการขับรถบัสมาท่องเที่ยวด้วยตนเองหลังจากที่ลาวและจีนเปิดชายแดนและพวกเขายังมีการนอนและเฮ็ดอาหารอาบน้ำและกิจกรรมอื่นๆภายในรถบัสดังกล่าวอีกด้วยเหตุให้ผู้ประกอบการลาวบ่ไล่หยังจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้บ่เหมือนกับนักท่องเที่ยวไทยที่พวกเขามาเที่ยวหลวงพระบางเทื่อใดก็จะมาใช้บริการร้านอาหารและที่พักของคนลาวกันอย่างคึกคักเลยหลังนั้นเฮาควรเริ่มตั้งแต่วันหยุดยาวของไทยครั้งนี้เป็นต้นไปคนลาวเฮาต้องช่วยกันกอบกู้ความเชื่อใจความเชื่อมั่นจากนักท่องเที่ยวไทยกลับคืนมาให้ได้และแอดมินเชื่อว่านักท่องเที่ยวไทยคงดีกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญของนักท่องเที่ยวจีนอย่างแน่นอนและก็เป็นไปตามคาดในวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม มีนักท่องเที่ยวไทยเข้ามาท่องเที่ยวประเทศลาวเป็นจำนวนหลวงหลายโดยเพจศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารจังหวัดหนองคายและมีการโพสต์รูปภาพคนไทยอยู่ที่ด่านพรมแดนขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งจังหวัดหนองคายหานครหลวงเวียงจันทน์โดยในรูปภาพเหล่านั้นปรากฏเห็นว่ามีคนไทยจำนวนหลวงหลายเลยที่กำลังต่อคิวกวดหนังสือเดินทางเพื่อที่จะเข้ามาท่องเที่ยวประเทศลาวและต่อมารูปภาพเหล่านั้นก็ถูกแชร์โดยบรรดาสื่อสำนักข่าวของสปปลาวและก็มีคนลาวไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลวงหลายเดี๋ยวในคลิปนี้แอดมินจะมาอ่านสู่ทุกท่านฟังว่าคนลาวจะตื่นเต้นส่ำใดหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวไทยจำนวนหลายหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวประเทศลาว ຄອມເມັນຂອງຄົນລາວທ່ານທີ່ໜຶ່ງເພິ່ນໄດ້ຄອມເມັນວ່າ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເພາະຊ່ວງນີ້ເປັນວັນຢຸດຍາວຂອງໄທເພິ່ນ ການຈະໄປທ່ຽວໄລຍະສັ້ນ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍບໍ່ສູງ ແລະສິ່ງສຳຄັນສາມາດສື່ສານກັນໄດ້ຢ່າງສະບາຍ ອາຫານກໍຄ້າຍກັນ ກໍຈະມີແຕ່ປະເທດລາວເຮົານີ້ແລ້ວທີ່ດີທີ່ສຸດ ອີກຢ່າງໜຶ່ງຊ່ວງໜ້າຝົນນ້ຳຕົກຕາດສວຍງາມ ເໝາະແກ່ການມາພັກຜ່ອນໃຈ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ້ພີ່ນ້ອງຊາວໄທ ທ່ຽວໃຫ້ມ່ວນເດີ້ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຢ່າສວຍໂອກາດໂກງລາຄາສິນຄ້າຫຼືການບໍລິການຕ່າງໆ ເພາະມັນຈະສົ່ງຜົນກະທົບຕາມມາ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຄວນຕິດຕາມ ຢ່າໃຫ້ເຂົາເວົ້າຂວັນກະແລ້ວກັນ ມາຟັງທີ່ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ປະເດັນຄືທາງພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຄວນຫາວິທີພັດທະນາດ້ານການທ່ອງທ່ຽວໃຫ້ດີຂຶ້ນ ເພື່ອຄວາມປະທັບໃຈຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວ ບໍ່ແມ່ນມາເທື່ອດຽວລະຫຼາບເດ້ຍ ເຂົາມາທ່ຽວລາວແທ້ໆ ຫຼືທາງຜ່ານຊື່ໆ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຂໍຕ້ອນຮັບພີ່ນ້ອງຊາວໄທດ້ວຍຄວາມຍິນດີ ອັນເປັນບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງທີ່ຕັດຂາດກັນບໍ່ໄດ້ ເຖິງແມ່ນວ່າຈະມີບາງຄັ້ງຄາວຈະມີການກະທົບກັນບ້າງ ກໍເປັນຂອງທຳມະດາ ເຮົາຈະໃຫ້ຖືກໃຈໝົດທຸກຄົນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ລະເນາະ ຂໍຕ້ອນຮັບດ້ວຍຄວາມຈິງໃຈ ຕໍ່ມາ ຍິນດີຕ້ອນຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວ ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ຮັກແພງກັນເດີ້ ຕໍ່ມາ ເຂົາມາກະເຮັດໃຫ້ເຂົາປະທັບໃຈແນ່ ຢ່າໃຫ້ມາເທື່ອດຽວແລ້ວບໍ່ຄິດຊິມາອີກ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ບໍ່ວ່າໄທຫຼືຢູໂຣບກະຕ້ອນຮັບເຂົາດີໆແລ ໂດຍສະເພາະພວກສາມລໍ້ ລົດໂດຍສານຫັ້ນ ມັກເອົາປຽບເຂົາ ແລະຮ້ານອາຫານຕ່າງໆ ຢ່າເຮັດໃຫ້ເຂົາໜ່າຍບ້ານໂຕເອງເດີ້ ຕໍ່ມາ ໂຮງແຮມຮ້ານອາຫານຄວນບໍລິການດ້ວຍລາຄາທີ່ຈິງໃຈ ເພາະທຸກມື້ນີ້ແຊເທື່ອໜຶ່ງດັງທົ່ວໂລກ ຕໍ່ມາ ວັດທະນະທຳຄ້າຍຄືກັນ ສື່ສານກັນຮູ້ເລື່ອງ ເງິນເຂົາໃຊ້ຈ່າຍໄດ້ແບບສະບາຍໆ ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ຫວັງວ່າເສດຖະກິດຊິຄຶກຄື້ນຂຶ້ນຫຼາຍເຕີບ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ລາວມາໄທ ໄທມາລາວ ກະພີ່ນ້ອງຮູ້ພາສາກັນ ຖິ້ມກັນບໍ່ໄດ້ດອກ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ໂຊກດີແລ້ວທີ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ເອົາເງິນບາດເຂົ້າປະເທດ ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍຊິໄດ້ມືນຕາອ້າປາກໄດ້ ມາຟັງທີ່ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ເວລາບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງມາທ່ຽວ ຄວນມີມິດໄມຕີອັນດີງາມແລ ໄປພຸ້ນກິນປາ ມາພີ້ກິນເຂົ້າ ໂຮງແຮມແຕ່ລະບ່ອນບໍ່ແມ່ນຊິສວຍໂອກາດຂຶ້ນຄືລາຄານ້ຳມັນເດີ້ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ນີ້ລະຄືມິດແທ້ ສາມັກຄີປອງລອງ ອຸດໜູນຊັບພອດເສດຖະກິດທີ່ຕົກຕ່ຳຕອນລຳບາກໃນເວລານີ້ອີກລະດັບໜຶ່ງ ຈົ່ງເປັນເຈົ້າທີ່ດີຕໍ່ແຂກຕ່າງລາວຊາວຕ່າງເມືອງ ຊົມເຊີຍ ຄອມເມັນຂອງຄົນລາວທ່ານສຸດທ້າຍໃນຄລິບນີ້ ເພິ່ນໄດ້ຄອມເມັນວ່າ ຖ້າຢາກໄລ່ນັກທ່ອງທ່ຽວໄທມາລາວໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນ ຄວນດູແລຄວາມປອດໄພ ແລະບໍ່ເອົາປຽບນັກທ່ອງທ່ຽວ ອັນນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວທັງໝົດທີ່ແອດມິນນຳມາເລົ່າສູ່ທຸກທ່ານຟັງ ທຸກທ່ານເດຄິດເຫັນແນວໃດ ຄອມເມັນບອກກັນໄດ້ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຂອບໃຈໝົດທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວເຮົາມາເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ.